จังทิ้งโลกลากนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าอยู่พุ่นรายได้เอาเยี่ยมๆมึงรายได้อยู่พุ่นประมาณเฉลี่ยเดือนละจักบาท
สำหรับพี่เองก็ประมาณแสนกว่า
ครับ
เฉพาะเหล้านั่นก็ประมาณ200,000ถึง300,000
โอ้ประมาณสัก500,000เนาะ
จ้ะ
ประมาณ500,000นะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่าถิ่มมาเป็นหยังจังถิ่มมานะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกันอยู่ที่อยู่ไฮ่อยู่นาน้ำกันเนาะ
จ้ะ
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับไปเยี่ยม เมียฝรั่งนะครับซึ่งเพิ่นเป็นเอื้อยฮักผมนี่ล่ะเพิ่นได้เฮ็ดเกษตรผสมผสานครับแล้วก็เดี๋ยวเอาเครื่องมือนะครับเป็นรถไถนะครับมาจากประเทศ สวิตเซอร์แลนด์นะครับเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งนำกันนะครับว่ารถไถของเพิ่นน่ะรถไถเมืองนอกมันเป็นจั่งใดแหน่นะครับแล้วก็เบิ่งวิธีการเฮ็ดเกษตรของเพิ่นนะครับแม่นจั่งใดเพิ่นจั่งเลือกที่จะมาเฮ็ดเกษตรอยู่บ้านนะครับทีมเงินเดือนบ่แม่นน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเงินเดือน2คนผัวเมียนั่นรวม500,000 บาทนะครับแต่ว่ามาอยู่เมืองไทยนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมคลิปนำกันไปกันเลยครับ ครับผมพี่น้องครับตอนนี้กับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ้าว มาจังใดไป มาจังใดไปจังใดนี่
มาเยี่ยมครับมาเยี่ยมมาเยี่ยมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมาเยี่ยมพี่ไพ่นะครับซึ่งว่าได้เจอกันกับหลายปีแล้วเนาะ
จ้า
หลายปีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้เพิ่นเดมาเฮ็ดเกษตรนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวกำลังเห็น รถอีหยังนั่นเพิ่นเอามานั่นแหม
อ๋อรถไถเอามาจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
อ๋อเอามาจาก ตั้งใจเอามาเลย
ตั้งใจเอามาให้การเกษตรค่ะ
อ๋อ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับรถไถจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่เดี๋ยวเบิ่งคันนี้ก่อนนะครับจังลวงไปเบิ่งคันนั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ โอ้ยนี่ สุดยอดอีหลีครับพ่อแม่พี่น้องครับส่งนี่คือบ่คือบ้านเฮานะครับเดี๋ยวจังให้พี่ไพ่เพิ่นอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับเครื่องมือการเกษตรจากเมืองนอกครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เฮาได้ขน รถไถคันนี้มาจากสวิตเซอร์แลนด์ตั้งใจมาเฮ็ดการเกษตรโดยเฉพาะค่ะ
อืม
คือว่า จะใช้ชีวิตในบั้นปลายชีวิตช่วงเกษียณ
ครับ
ก็เลยได้ขนรถคันนี้มา อายุเพิ่นนั่นประมาณ50กว่าปี รุ่นนี้จะบ่มีขายอีกแล้วค่ะ เป็นรุ่นสุดท้ายก็บ่จักในสวิตเซอร์แลนด์ <laughs> แฟนก็เลยไปซื้อมาไว้เพื่อให้ลูกให้หลานได้ดูต่าง
<laughs> อ๋อ ครับ
เป็น เขาเอิ้นว่าอีหยังล่ะภาษาบ้านเฮา
เป็นอนุสรณ์เนาะ
เป็นอนุสรณ์เป็นอนุสรณ์อนุรักษ์ของเก่าไว้
เป็นอนุ ครับเป็นอนุสรณ์อนุรักษ์ของเก่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือ
เก่า
มีโอกาสได้มาเยี่ยมพี่ไพ่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็เพิ่นก็เอารถที่เพิ่นเอามาจากสวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับเครื่องมือการเกษตรนะครับที่เป็นของเมืองนอกเพิ่นใส่นะครับ อันนี้คือเป็นตัวนี้เขาเอิ้นรถหยังก่อนครับพี่
ซื้อมันรับปิด
ตาเปียดเนาะ
รับปิด
วัตถุประสงค์ก็คือรถคันนี้เขาใส่ไว้นะเป็นรถไถนาบ่หรือรถจัง
เป็นรถ บอค่ะรถตัดหญ้ารถตัดหญ้าให้งัว
อ๋อเป็นรถตัดหญ้า อ๋อเป็นรถตัดหญ้าให้งัว
รถตัดหญ้าให้งัว
โอ้นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับรถตัดหญ้าให้งัวอยู่เมืองนอกลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเด้อนะครับเดี๋ยวเราไปเบอร์อีกคันหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนั้นคือ
อันนั้นรถไถ
เป็นรถไถเนาะ
การเกษตร
เป็นรถ
ใส่ไถนาไถให้ ขนมัน
อ๋อ ครับ
ขนหญ้า ได้เบิดตัวอย่างในเจ้าของเพิ่นค่ะเจ้าของเพิ่นอายุ72ปี
อ๋อ ครับ เจ้าของ
แต่รถไถนั่นเฒ่าเกือบ
<laughs> เข้าเกลือ
เจ้าของประมาณ50กว่าปี
โอ
รถ้นี่ประมาณ57ปี
ครับ
เป็นรถเก่าแก่มรดกของพ่อเพิ่นน่ะนะ
อืม
เราก็เลยอนุรักษ์ไว้ตอนนี้มันบ่มีอุปกรณ์จะซ่อมละ
ครับ
คันคือ เขาก็ตายก็คือตายไปเลย
<laughs> สวัสดีครับพ่อใหญ่ครับ
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับพ่อใหญ่นะครับพ่อใหญ่นี่อยู่ประเทศใดเนาะนี่
ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
สวิตเซอร์แลนด์เนาะเพิ่นชื่อจังไดครับนี่
ชื่อคุณทิวดอค่ะ
คุณทิวดอนะครับเดี๋ยวเรามาถามคุณทิวดอนะครับครับว่าเครื่องมือการเกษตรสมัยก่อนนะครับที่เพิ่นเอามานำเนี่ย เป็นจังไดยังใส่งานได้ดีบ่
ใช้งานได้ดีค่ะยังไถไร่ไถนาเป็นปกติแล้วก็เอาไปปั่นไร่ปั่นนาเป็นปกติค่ะ
ใส่งาน อ๋อเพิ่นก็ยังเอาไปปั่นไร่ปั่นนารถนี่มันแห้งบ่ครับจักแรงมาเนาะ
2,500ค่ะ
2,500
จ้ะ
2,500บัดนี้อะไรอะหยังนี่คือในบ้านเฮาน่ะมีบ่
บ่มีแล้วค่ะบ่มีล่ะคือ
บ่มีแล้ว
จ้าคันว่าตายก็คือตายไปเลยค่ะ
อ๋อคันว่าตายก็คือตายไปเลยนะครับอันนี้คือ
แกก็พยายามบ่ให้ตายค่ะ
<laughs> อันนี้ก็คือยังสามารถใส่ได้อยู่
ใช้ได้ค่ะ
ใส่อยู่นะครับเป็น
ปกติ
เขา เขาก็เอิ้นว่ารุ่นคลาสสิกแหละเนาะ
ใช่
นะครับรุ่นคลาส
old time old time
อ๋อ โอไทม์นะครับ
เออก็เจ้าของก็ประมาณ old time คือกัน
<laughs>
<laughs> ก็เข้ากันกับเจ้าของ
เออเดี๋ยวถามพ่อใหญ่เพิ่นเบิ่งเพิ่นใส่มาจากปีเพิ่นใส่รถคันนี้มาจากปี
Wie lang kannst du das diese Auto, wie lange kann brauchen von dir?
Wie lang? Wie alt? Wie lange?
Ja, seit ich aus der Schule bin.
ตั้งแต่เราหูจักความอยู่ในโรงเรียนละว่าเราเห็นแต่พ่อเรานั่นขับรถคันนี้มาตลอดบ่เคยเปลี่ยน
Mein Vater.
อ
จักคันื
ม
บัดนี้ในเมื่อพ่อเราเสียเราก็เลยเอามาใส่ต่อ
ครับ
มันเป็นมรดกทอดจากพ่อเรา
อ๋อแล้วก็เลยได้เอามาใส่งานอยู่บ้าน
ใส่งานอยู่บ้าน
นะครับบัดนี้เอามาจากคันเนาะ
เอามาสามคันค่ะใส่คอนเทนเนอร์มา
อ๋อ ใส่คอนเทนเนอร์มา
จ้า
บอกพ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าค่าส่งนั่นจักบาทตอนนั้น
ค่าส่งนั่นประมาณแสนกว่าๆค่ะเพราะว่าเฮามาในฐานะคนไทยกลับบ้าน
อืม อืม
เขาก็เลยบ่มีภาษีหยัง
ครับ ก็เลยได้ราคาตัวนี้ถือว่าราคาถูกแล้วแม่นบ่ครับ
ราคาค่าส่ง
ราคาถูกแล้วแม่นบ่ราคาค่าส่งโอ้แสนกว่าบาทเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่าค่าส่งเอารถเพิ่นมานะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพื่อมาเฮ็ดเครื่องมือการเกษตรเนาะ
ใช่ค่าส่ง จ้ะ
นะครับเดี๋ยวพาผมกับพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง ไรนาสวนผสมเนาะ
ค่ะ
นะครับที่พี่ไพนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวเรามาได้คุยกันจังไปคุยกันอยู่พุ่นว่าเป็นหยังจังทิ้งโลกลากนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าอยู่พุ่นรายได้เอาเยี่ยมๆมึงรายได้อยู่พุ่นประมาณเฉลี่ยเดือนละจักบาท
สำหรับพี่เองก็ประมาณแสนกว่า
ครับ
เฉพาะเหล้านั่นก็ประมาณ200,000ถึง300,000
โอ้ประมาณสัก500,000เนาะ
จ้ะ
ประมาณ500,000นะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่าถิ่มมาเป็นหยังจังถิ่มมานะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกันอยู่ที่อยู่ไฮอยู่หน้าน้ำกันเนาะ
จ้ะ
ครับครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้นะครับพี่ไพนะครับเพิ่นก็จะพาผมกับพ่อแม่พี่น้องนะครับไปเบิงไฮหน้าสวนผสมเพิ่นนะครับแต่ว่าเพิ่นว่านั่งรถคันนี้ไปนะครับรถ ไถหน่อยนะครับจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับมื้อนี้ก็มีโอกาสได้นั่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปนั่งรถนำกัน ครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้นะครับก็มาถึงหน้านะครับเป็นไร่นาสวนผสมนะครับของพี่ไพนะครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยว พี่ไพนะครับเพิ่นสิพาผมกับพ่อแม่พี่น้องนะครับเข้าไป เบิ่งนะครับหน้าไรหน้าสวนผสมของเพิ่นนะครับเดี๋ยวเราไปนำกัน
กำลังเริ่ม
กำลังเริ่มบ่ครับ
จ้ากำลังเริ่มได้5 เดือน
ครับเดี๋ยวพี่ไพเรามาคุยกันต่อที่ว่าทิ้งเงินเดือนทิ้งรายได้อยู่พุ่นแนวคิดบัดนี้แนวคิดจั่งใดพี่ไพจั่งใดมาริเริ่มว่าโอ๊ย ต้องมาอยู่บ้านต้องมาเฮ็ดเกษตรอิหยังแบบนี้
สมัยแต่กี้อยู่เมืองนอกคือความเจริญมันมีมากมาย
ครับ
บัดนี้ย้อนมาคิดว่าสมัยแต่กี้ยังอดีต ตั้งแต่น้อยๆ
ครับ
คิดอยากจะมาอยู่บ้านเกิด
อืม
ก็เลยได้ถิ้ม ทุกสิ่งทุกอย่างเงินเดือนประมาณเกือบ500,000สองคนมาใช้ชีวิต
ครับ
อยู่บ้านเรา
ครับครับมาได้จักปีแล้วครับมาได้จักปีแล้ว
ก็ ไปไปสมัยแต่กี้ก็ไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับยังห่วงลูกชาย
ครับ
กับอยู่ประมาณ ที่จริงน่ะก็ประมาณ8 ปีนี่
อืม8 ปีแล้ว
ใช่
นะครับ8 ปีแต่ว่ามาเฮ็ดเกษตรจริงๆจังๆนี่จักปีละ
อ๋อเกษตรจริงๆจังๆสมัยแต่กี้ก็เฮ็ดสวนยาง
ครับ
เฮ็ดสวนยางได้ประมาณ5 ปีก็ล้มเหลวเพราะว่าเจ้าของร่างกายบ่สมบูรณ์ร่างกายก็เลยได้ถอยเข้าไปในเมือง
ครับ ครับ
บัดนี้ในเมื่อเข้าไปในเมืองแล้วมันไม่ใช่
ครับ
มันบ่แม่นสำหรับเราที่ว่าต้องไปอยู่นั่งๆนอนๆคือคนพิการ ก็เลยได้ต้าวกลับคืนมาประมาณได้5
<laughs>
เดือนนี่ค่ะ
อ๋อ5 เดือน
5 เดือนก็เลยได้มาลงมือเฮ็ด
อืม ครับ
กำลังเริ่มปลูกมะพร้าวเริ่มปลูกทุเรียน
ครับ
ปลูกทุกสิ่งทุกอย่างที่กินได้
ครับพื้นที่ประมาณจักไร่ครับที่เฮาเฮ็ดอยู่ที่ตอนนี้
พื้นที่ได้มูลของพ่อของแม่มาน่ะประมาณ4 ไร่
อืม
ก็เลยมาเฮ็ดไร่นาสวนผสม
ครับ
ปลูกทุกอย่างที่กินได้
ปลูกทุกอย่างที่กินได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้
นี่บักพริก นี่ก็บักพริกกำลังจะปลูกได้ประมาณ3 เดือน
อ๋อตัวนี้เฮาเฮ็ดเองเบิดเลย
เฮ็ดเอง
อ๋อ
ทุเรียนก็กำลังจะลง
ครับนี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับบักพริกอุ้ยดกเนาะพี่เนาะ
จ้า
ดกดกบักพริกปีบ่ครับแบบนี้เขาเอิ้นแม่นบ่
เขาเอิ้นบักพริกป่าบ่แม่นบักพริกปี
อ๋อบักพริกปลา
บักพริกป่ามันบ่มีโรคบ่มีภัยบ่ต้องฉีดยงฉีดยาให้มัน
ครับ อืม ครับ
ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยคอก ก็คือปลอดสาร
ครับ ปลอดสาร
ปลอดสารเฮาปลูกกินเองเฮาบ่ต้องไปฉีดยา
นะ อ๋อ
ก็ใส่ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยขี้งัวเบิ่งติล่ะปุ๋ยขี้งัวปุ๋ยคอกบ้านเฮา
นี่ ครับ อ๋อ
บ่ต้องไปเอาสารเคมีเข้ามาในร่างกาย
ครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตรงที่ผมเดินอยู่เนี่ยนะครับ พี่ไพ่เนี่ยเพิ่นถมที่เพิ่นคูนขึ้นมาเนาะ
คูนขึ้นมา
คูนขึ้นมาประมาณจักเมตรครับเนี่ย
ประมาณ3 เมตร
ประมาณ3 เมตร
แต่กระปู เป็นระยะเมตรกว่าเมตร
อ๋อปลูกจริงๆนะพี่ไพ่เพิ่นปลูกทุเรียนนะครับแล้วก็ในโพนเนี่ยในโพนทุเรียนของเพิ่นนี่เพิ่นจะมีปลูกพริกนะครับแล้วก็ซับด้วย อ่า ซับด้วยกล้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับด้านข้างนะครับเพิ่นก็จะปลูกเป็น บักพร้าวเนาะพี่เนาะ
จ้า
บักพร้าวหอมบ่ครับพี่
มะพร้าวน้ำหอมค่ะ
บักพร้าวน้ำหอมนะครับแล้วมันก็เลี้ยวไปด้านข้างฝั่งนี่ก็จะเป็นคลองนะครับคลองนี่ได้ปล่อยปลาบ่พี่เนี่ย
เป็น ปล่อยปลามันเป็นปลาธรรมชาติ
อ๋อ
อันคลองนี่เป็นปลาธรรมชาติที่มันมาจากหน้าของเข้าเจ้ามันก็มาลงนี่
อืม
ยามหน้าแล้ง
ครับ
น้ำในนาบ่มีมันก็จะเข้าบ่
อืม
อปลา เพราะว่าเราจะเลี้ยงปลาแบบธรรมชาติ
ครับ
จะได้กินปลาแบบธรรมชาติลูกหลานก็จะได้เบิ่งว่าปลาอีหยังแน่อยู่ในสระเฮามี
อืม ครับ อันนี้คือ อ่า
กบก็มี
จุด ครับตัวนี้คือเป็นจุดที่ชมวิวของ ของพี่ไพได้ดีแฮงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าจะเห็นบรรยากาศหน้านี่คือสีไลเนาะพี่เนาะฝั่งนี้ที่
สี่ไร่
สีไลนะครับแล้วก็มีปลูกข้าวนะครับตัวนี้นอกจากปลูกข้าวนี่คือความคิดของเพิ่นเพิ่นเฮ็ดคู่ไว้ถ้าปลูก พืชผักสวนครัวนะครับสามารถกินได้นะครับแต่ว่าก็บ่ได้หวังแฮงว่าต้องมาเฮ็ดขายเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
บ่ค่ะ แจกหมู่ค่ะ ส่วนมากก็แจก
แจกอย่างเดียว
แจกอย่างเดียวไผลงมาก็ได้กินนำกันเบิด
ครับ
ความสุขก็คือว่าเห็นหมู่ได้กิน
อืม
เห็น การที่เราได้ให้มีความสุขค่ะ
อ๋อได้เป็นผู้ให้เนาะพี่เนาะ
เป็นผู้ให้ค่ะ
ได้เป็นผู้ให้ก็มีความสุขนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้บัดนี้ผลผลิตที่เฮาได้เก็บต่อเนื่องบ่พี่
เป็นบางช่วงค่ะ มันขึ้นอยู่กับ saison ของผลหมอกผลไม้
อืม
บ่ได้เก็บต่อเนื่อง เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดหวังว่าสิได้เงินไหลเข้ากระเป๋า
ครับ
ทุกๆเดือน
อ๋อตัวนี้เฮ็ดเพื่อหนึ่งล่ะอันเฮาได้กินของที่
ตามฤดูกาล
ตามฤดูกาลแล้วก็ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษสำหรับคนที่อันมักของปลอดสารพิษเด้อครับเด้ออันนี้คือ เบิ่งพี่ไพเพิ่นเป็นตัวอย่างนะครับพ่อแม่พี่น้องครับสามารถปลูกกินเองนะครับบักพริกนะครับบักฮุ่งนะครับตัวอยู่นี่สามารถเก็บกินได้แม้กระทั่งกล้วยเนาะ
จ้ะ
กล้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับกล้วยนี่คือผลประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับนอกจากกินหน่วยก็ยังเอาหยวกเอาหยังเอาปีไปเฮ็ดได้อีกนะครับหลายสิ่งหลายอย่างครับพ่อใหญ่ครับมักอยู่บ่การใช้ชีวิตแบบนี้อยู่ประเทศไทยครับ
Hast du gern in Thailand zum Leben hier?
Ja, ich lebe gerne da. Es ist nicht so kalt wie in der Schweiz.
อ่าฮะเรามักเราว่าเรามักอยู่นี่เพราะว่ามันบ่หนาวคืออยู่สวิตเซอร์แลนด์
อ๋อ
มักอากาศ
มาอากาศ
อือฮึ
คิดฮอดบ้านบ่
Vermissen in der Schweiz. เออบ่มากเราว่าบ่หลาย
อ๋อคิดอยู่แต่ว่าบ่หลาย
บ่หลาย
นะครับอันนี้ก็คือ
นิดหน่อย
ครับความรู้สึกของพ่อใหญ่นะครับในการที่มาใช้ชีวิตเฮ็ดเกษตรเกษตรบ้านเฮากับเกษตรบ้านเพิ่นต่างกันบ่
Is viel Unterschied in Thai and what in the Schweiz what etwas machen
Ja, es ist ein grosser Unterschied, ja.
เออ แตกต่างกันมากมายเลยแหละ
อืม ยกตัวอย่างเบิ่งว่าแตกต่างแบบใดครับ
Was für Unterschied in der Schweiz und Thailand?
Ja, also zum Teil die Kultur ist natürlich ganz anders, also die Leute sind ganz anders als in der Schweiz.
ธรรมชาติแตกต่างกัน
ครับ
และก็คนก็แตกต่างกันจิตใจของคน
อ๋อ ครับ
นิสัยของคน เมืองไทย
อืม
In Thailand or in the Schweiz besser?
Ja, kommt drauf an.
บอกว่าคนไทยหรือคนสวิต จะดีกว่าแล้วว่าขึ้นอยู่กับกรณีอีกแล้วว่า
ก็มีคนดีบ่ดีคือกัน
แมนแตกต่างกันไป
อ๋ออยู่ ครับอยู่ไสก็คือกันเนาะมีทั้งดีไม่ดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือความคิดเห็นของ
อือฮึ ใช่ อือฮึ
พ่อใหญ่มาจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้ก็คือมาอยู่ในโซนที่เพิ่น เฮ็ดสวนผลไม้นะครับพื้นที่1ไร่ครับตรงนี้นะครับพื้นที่1ไร่ปลูกสวนผลไม้ปลูกทุกอย่างที่กินได้นะครับขิงข่าตะไคร้แล้วก็ผลไม้นี่มีหลายอย่างนะครับมีทุเรียน บักม่วง ที่มองเห็นนะครับแล้วก็เป็น ลำไยครับ
ลำไย
หลายอย่างนะพี่เนาะ
จ้า
นี่หลายอย่างนะครับตอนนี้เพิ่นกำลัง
มีหลายอย่าง
พี่ไพ่เพิ่นกำลังเก็บ
เก็บมะกอกน้ำ
บักกอกน้ำนะครับโอ้เป็นตอนซ่อนนะครับ
มะกอกน้ำเป็นตาออนซ่อนเก็บ
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
คนในเมืองก็ต้องซื้อ คนบ้านนอกเฮาข
นี่
อกันกินได้
นะครับพ่อแม่พี่น้องครับปุ่มใหญ่ๆเลยปุ่มใหญ่ๆเลยปลูกส้นผลไม้นี่ปลูกโดนระบบครับพี่ไพ่
เออ ได้ประมาณ4-5 ปีละค่ะ
4-5 ปี
จ้า
บางอย่างก็ได้กินหน่วยแล้วล่ะ
ได้กินหน่วยล่ะได้กินเบิดเกือบเบิดซุอย่างเทิงบักม่วงเทิงชมพู่
ครับ
ลองกองอิหยัง ก็ได้กินล่ะ
ก็ปลูกไปเรื่อยๆนี่ล่ะ
ปลูกไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆอยากปรุงอยากกินหยังก็ปลูกอันนั้น
ลงไปเรื่อยๆอยากกินหยังก็ปลูกอันนั้น
ผักกระจงผักกระเจียว
ครับสุดยอดเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้ก็คือกลับออกมาจากการ เบิ่งไรหน้าส่วนผสมนะครับแล้วก็ได้เก็บบักฮุงมาตำนะครับเก็บบักฮุงมาตำนี่ฝานเรียบร้อยนะครับตอนนี้อยู่ในครัวเพิ่น ครัวบัวใส่ธรรมดานะครับเป็นสไตล์เป็นครัวฝรั่งนะครับเพราะว่าพี่เป็นไปอยู่เมืองนอกมาโดนนะครับนี่กำลังสิ ตำบักฮุงนะครับมื้อนี้มีเมนูหยังไงครับพี่
ต้มไก่ ไก่บ้านใส่สมุนไพร
ต้มไก่บ้าน
สมุนไพรอารมณ์ดี
สมุนไพรอารมณ์ดีนะครับ
แล้วก็แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้สดๆตำบักหุ่ง
นะครับ
มีสามอย่าง
นะครับฝีมือเชฟนะครับเพราะว่าพี่เพิ่นไปเฮ็ดงานเป็น ผู้ช่วยเชฟนะครับอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะครับมื้อนี้ก็จะได้ซิมฝีมือนะครับ โดยการเอาอาหารจากท้องไร่ท้องนาเฮานะครับ จากไร่นาสวนผสมเฮาว่าหั่นนะครับ เอามาเฮ็ดกินนะครับ เดี๋ยวถ้ารอชิมนำกันครับสีครับผม ครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้นะครับ อาหารกะเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วก็จะมีนี่เลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ ปลาตำบักฮงนะครับ เป็นบักฮงเฮิมนะครับ บักฮงเฮิมปลาแดกมาเป็นโตๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับปลาแดกมาเป็นโตๆแล้วก็ มันนี้พี่ไพ่ไปกะเก็บหน่อไม้นะครับ อันนี้ เป็นว่าหน่อไม้ไผ่กิมซุงนะครับ แล้วก็มา แกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยงครับ กลิ่นหอมอีดีครับ
ลองมือ
แล้วก็เมนูที่3ก็จะเป็น นี่ครับ ต้มไก่บ้านครับใส่สมุนไพรนะครับ
ใส่สมุนไพรอารมณ์ดี
อารมณ์ดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
<laughs>
เดี๋ยวจะได้สิลองชิมเบิงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวหันไปคุยกับพี่ไพ่ก่อนนะครับมาเฮ็ดแบบนี้เป็นยังไง
ได้หยังบ่ได้ความสุขค่ะ
ได้ความสุขเนาะ
ได้ความสุขมากมายเลย
ครับ
ความสุขอันนี้หาซื้อบ่ได้เด้อค่ะ
หาซื้อบ่ได้เนาะ
คันไผอยากได้เฮ็ดเอาเอง
ครับครับเอาฝากยังถึงพ่อแม่พี่น้องเนี่ย
ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ
ครับ
อัน ที่มาเฮ็ดจั่งซี้กำไรชีวิตล้วนๆหาซื้อบ่ได้
ครับหาซื้อบ่ได้เนาะ หาซื้อบ่ได้
คันไผอยากมีความสุขก็ลองมาเฮ็ดเบิ่ง
ครับ
ว่ามันได้แบบ มากมายเลยค่ะ
มันได้แบบมากมายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือคำฝากเนาะนะครับ อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ ว่าอยู่ในวัยทำงานนะครับก็เก็บเงินนะครับพอถึงจุดหนึ่งเขาก็มาใช้ชีวิตอยู่แบบนี้นะครับก็รู้สึกว่ามีความสุขดีนะครับ มื้อนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับ ผม กับพี่ไพนะครับก็ ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับก็สิกินอาหารไปเลยล่ะนะครับพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ